เลยครับ มาดูกันว่าครับ มาเปิดหัวกับวันที่ 9 ครับ วันพรุ่งนี้ครับผม กับลาวพัฒนาวันที่ 9 วันจันทร์มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันนะครับ มาเปิดหัวกันให้เลยครับ อย่าลืมนะครับ วันที่ 9 ขอบบุญขอบคุณครับ จิตตินาคีครับ ที่ช่วยทางวัดครับนะ เติมน้ำมันรถบิณฑบาตและน้ำมันเครื่องปั่นไฟ น้ำดื่มถวายพระสงฆ์และอาหารน้องแมวครับ ขอบคุณขอบคุณมากครับ หมานด้วยกับอาจารย์ครับ จิตตินาคีครับผม วันที่ 9/12/67 วันที่ 9/12/67 มาแล้ว มาแล้วครับผม ลาวสตาร์ นอยทั่วไป ลาวสามัคคี อย่าลืมนะครับ วันที่ 9/12/67 ครับผม 196 96 19 76 ครับผม 96 66 16 ครับผม ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาครับผม เอา มาดูนี่อีกครับ มาเลยครับว่า วิดีโอนี้ทำสำหรับผู้ใหญ่ ไม่ได้ทำสำหรับเด็กเลยนะครับ ทำสำหรับผู้ใหญ่ครับผม ดูเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินครับ ไม่ได้ทำสำหรับเด็กครับ ไม่ได้ทำสำหรับเด็ก ทำสำหรับผู้ใหญ่ ดูเพื่อความเพลิดเพลิน สนุกสนานนะครับ อ่ะ มาดูกันเลยครับ วันที่ 9 อีก ทับ 12/67 วันที่ 9/12/67 ลาวสตาร์นอยทั่วไป นอยสามัคคี มาแล้วครับ อย่าลืมนะครับ 9 8 1 8 1 9 8 9 1 ครับผม 981 9891 ครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 31 68 61 ครับผม อย่าลืมนะครับ ทำบุญด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ นี่นะครับ สาธุ สาธุครับ วันที่ 9/12/67 ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา มาแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อ่ะ นี่ครับ มาดูอีกครับ มาดูว่าวันที่ 10 นี่มีอะไรกันบ้างครับ วันที่ 10 ก็มาแล้ว มาแล้วครับผม วันที่ 10/12/67 ครับผม มาแล้ว แมวน้อย แมวน้อยครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ แนวทางของน้องแมว น้องแมวมาแล้วครับ อย่าลืมนะครับ 2729 2729 โอ้ ครับ เอา เพิ่นให้มาจังซี่ก็เอาจังซี่นะครับเนาะ เปลี่ยนแปลงไม่ได้ 29 27 22 ครับผม ตัวกัน 56 57 95 นะครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ เอาเด้อครับเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันนะครับเนาะ เดี๋ยวว่ากันนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน เดี๋ยวว่ากันจักนิดครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันคือว่านะครับ มีอะไรก็ช่วยๆ กันครับ วันที่ 10 ครับ แมวน้อย แมวน้อยครับ มาดูทางนี้ครับ มาดูนี้ครับ วันที่ 10 เหมือนกันครับผม วันที่ 10 เหมือนกันครับ มาเลยครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ วันที่ 10 ลาวสตาร์ เฉพาะกิจกาชาดพิเศษ หน่วยสาคี เฉพาะกิจกาชาดพิเศษ หน่วยสามัคคี หน่วยสามัคคี ครับผม พิเศษ หน่วยสามัคคี ปกติ หน่วยพัฒนา VIP หน่วยพัฒนาครับผม ลาวสามัคคี วันไหนมีลาวสตาร์ก็เอาลาวสตาร์ได้นะครับเนาะ ดูเพื่อเป็นแนวทางสนุกสนาน วิดีโอนี้ทำสำหรับผู้ใหญ่ ไม่ได้ทำสำหรับเด็กนะครับ อย่าลืมนะครับ นี่นะครับ วันที่ 68 18 168 61 ครับผม 78 61 อีกแล้วครับผม 61 มีสองตัวเลยครับ โอ้ อีกแล้วครับ 61 63 ครับผม อย่าลืมนะครับ วันที่ 10 มาแล้วครับผม นี่นะครับ เอา 61 อีกแล้วครับ <laughs> โอ้ย นะครับ 61 อีกแล้วครับ เอา 61 ไปแล้ว 61 กับ 61 ไป แล้ว เอา มาดูครับ โอ้ มาดูครับ วันที่ นี่ครับ มาดูรัฐบาลหน่อย เรามาติดตามรัฐบาลกันบ้างครับ มาแล้วครับ รัฐบาลไทยวันที่ 16 วันที่ 16 ทับ วันที่ 16 ทับ 67 ครับผม วันที่ 16 ทับ 6 วันที่ 16 ทับ 12 ทับ 67 วันที่ 16/12/67 มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ รัฐบาลไทยกับ อ.ดงนาเพลินครับ อ่ะ นี่ครับ อ่ะ มันลงเขียนครับ มีสองตัว รัฐบาลไทยกับ อ.ดงนาเพลินมาแล้วครับ วันที่ 16/12/67 ครับผม อย่าลืมนะครับ สวยงามๆ มาเลยครับผม นี่นะครับ 456 456 456 ครับผม 560 560 456 560 456 560 ครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 56 45 46 ครับผม 56 45 46 ครับผม อย่าลืมนะครับ ตัว 60 56 40 ครับ ตัวเน้นวงกลมครับ บ่เน้น บ่เน้น บ่เน้นก็เอาให้เบิดแน่ละครับ อย่าลืมนะครับเด้อ อย่าเสียแต่ตัวเน้นครับ รักด้วยกันนั่นแหละครับ รักด้วยกันทั้งหมดครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ มาแล้ว มาแล้ว รัฐบาลไทย อ.ดงนาเพลินครับ ขั้นกลางครับ ไปดูวันที่ 11 กับลาวพัฒนากันบ้างครับผม ครับ วันที่ 11 กับลาวพัฒนามาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 11 กับลาวพัฒนาครับ วันที่ 11/12/67 วันที่ 11/12/67 มาครับ ลาวพัฒนา อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 11/12/67 วันที่ 11/12/67 ครับผม มาแล้ว มาแล้วครับผม อย่าลืมนะครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา 340 40 34 30 ครับผม 340 34 30 80 70 87 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ แมวน้อย แมวน้อยครับผม กับลาวพัฒนาวันที่ 11 ครับผม มาครับ มาดูอีกครั้งหนึ่งครับ วันที่ 11 ฝั่งนี้ครับ เลยครับ นี่ครับ วันที่ 11 อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 11/12/67 วันที่ 11/12/67 ลาวสตาร์ นอยทั่วไป นอยสามัคคี ลาวสามัคคีครับผม เฉพาะกิจกาชาดพิเศษครับ นอยสามัคคีปกติครับ นอยพัฒนา VIP ลาวสามัคคี ลาวพัฒนา มาแล้วครับ วันที่ 11 อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 311 311 3 กับ 1 อ้าว นี่ครับ 311 311 ดูเอาเลยนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน วันที่ 11 มาแล้ว มาแล้วครับผม เราไปดูวันที่ 12 กันแป๊บหนึ่งครับ ให้ดูวันที่ 12 ไปเลยครับ เอาละครับ วันที่ 12 ครับ 851 815 815 15 81 85 ครับผม วันที่ 12 อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ตัวกันมี 75 87 35 ครับผม แมวน้อย แมวน้อยครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม ตัวกันครับ แมวน้อย แมวน้อยครับ อย่าลืมนะครับ วันที่ 12 ครับผม มาแล้วครับ ไปเรื่อยๆ ครับ เวลานานให้ดูเยอะครับ ไปดูฝั่งนี้ครับ แป๊บหนึ่งครับ นั่นเป็นของรัฐบาลไทยครับผม จำไว้ด้วยครับ ว่ารัฐบาลไทยนะครับ มันจะผสมผสานกันอยู่นี่นะครับ มาความผสมประสานครับ มาเลยครับ นี่วันที่ 12/12/67 วันที่ 12/12/67 มาเลยครับ อย่าลืมนะครับ 597 597 97 59 ครับ ผมชอบเจ็ดอะไรไม่ทราบครับ ชอบ 59 หาปากกาบ่เห็น เดี๋ยวจังวงกลมกันเลยนะครับ ใกล้ๆ มือ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ ตัวชอบก็มีแต่ 59 ทุกอย่างครับ 65 15 67 ครับ ตัวกันครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันนะครับ ดูตามนี้เลยนะครับ ทำบุญด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยซื้อน้ำดื่มถวายพระสงฆ์ น้ำมันสรถบิณฑบาต อาหารน้องแมว ครับผม